โอ้วิวดีเนาะ มีเทียงไฮเทียงหน้าอย่างสิเนาะ <laughs> วิวบนภาคเหนือผ่านเมืองจีนเว้ย นี่นะครับ ภูสิงห์จะ ยาวนะครับเป็นภูเขายาวเรียงไปนะครับเป็นเหมือนกำแพงนะครับที่ไว้กั้นนะครับสำหรับปลากัด ลูกทุ่งแล้วก็กีตาร์นะครับจะอยู่คนละฟากฝั่งนะครับกีตาร์จะอยู่ฟากอีกฝั่งภูเขาอีกภูเขาไปนะครับเหมือนภูเขานี้เป็นกำแพงกั้นนะครับผมพยายามอธิบายให้เข้าใจนะครับบางท่านยังไม่เข้าใจว่า ปลากัดเนี่ยมันอยู่รวมกันหรือเปล่าในแหล่งเดียวกันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับกีตาร์ก็อยู่คนละแหล่งนะครับลูกทุ่งก็อยู่คนละแหล่งนะครับไม่ได้อยู่รวมกันนะครับ เพราะว่ามันอาณาเขตมันคนละที่เลยนะครับมหัศจรรย์มากๆนะครับเมืองบึงกาฬเนี่ยมีปลากัด2สายพันธุ์นะครับที่อยู่ ห่างกัน แค่ภูเขากั้นเป็นกำแพงแค่ลูกเดียวนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ
สะพานใหม่ไปแล้ว
โอ้ ไป ถนนก็ลำบากไปเรื่อยนะครับ
เขาทำใหม่แล้ว
แถวนี้น่าจะมีป่ะเพื่อนแถวนี้เป็นแต่มีเด้ มันตีนผู้ล่องผู้
แต่ว่าทำนี้ก็ มันเป็นแบบว่า
เนี่ยอยู่เทิงหมดเนาะ
น้ำ
น้ำมันอยากไหลอยู่
มันลวงนะหมองนี้นะ
น้ำมันลวงหด
มาหอดเดี๋ยวน้ำห่วยหอดกับตีนเทียง เบิ่งแต่ว่ามีหญ้า
ตอนน้ำมันบ่แก่นเนาะ
มันบ่ได้เป็น ห่วยเป็นเรื่องเป็นหยัง
นี่นะครับ ช้อนปลาภูนี่ก็จะลำบากหน่อยนะครับทางไปนะครับ ดีหน่อยนะครับที่มีเพื่อนเป็นเจ้าบ้านคอยนำทางมาช่วยเหลือแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากนะครับเป็นแอดมินร่วมกันนะครับที่กลุ่ม ไทยไฟติ้งฟิตนะครับ เพื่อนวินะครับ
ตอนนี้
ชื่อเฟซยังกับเพื่อน
บ่าวบึงกาฬนอนนาหาปลากัด
<laughs> บ่าวบึงกาฬนอนนาหาปลากัดนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับดูไว้นะครับสนใจลูกช้อนนะครับติดต่อเพื่อนวินะครับได้นะครับ สนใจลูกช้อนนะครับเพราะว่าเพื่อนวิจะมีโอกาสมาช้อนได้บ่อยกว่าผมนะครับ ให้ติดต่อเพื่อนวิอย่างเดียวเลยนะครับนี่ครับ จำหน้าไว้นะครับบ่าวบึงกาฬ
ครับผมสวัสดีครับ
นอนนาหาเลี้ยงปลากัด <laughs> นอนนาช็อตอะไรยังก่อน
หาปลากัด
นอนนาหาปลากัด <laughs> แบบสไตล์บ้านๆบ้านทุ่งหน่อยนะครับ นี่นะครับ พามาเสพธรรมชาตินะครับซึ่ง บางท่านก็ยังไม่เคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่ครับมีโอกาสมาเที่ยวได้นะครับที่เมืองบึงกาฬนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ สิงห์นะครับ เอาให้สุดนะครับวันนี้
ถึงผู้คักผู้แน่เลยเนี่ย
จะมาดูร่องน้ำแถวภูสิงห์นี่มันจะเป็นยังไงนะครับ ผู้ทอกอยู่ฝากฟังไปอยู่นะเพื่อนมั้ยไป
ต่อไปทั้งหุ่นครับมันจะสุดภูสิงห์หรือจังสิขึ้นเป็นภูทอง
อ๋อ โซนนี้ผมบ่ค่อยได้มาจากเถื่อได้บ่ได้มาเลยล่ะ แค่บ่เคยมาเลย มาสุดท้ายการยัง
อันนั้นป้าใหญ่พี่น้องด้วยนะ
ใช่นั่นบ่
ขึ้นไปฮอดเครื่องผู้
นี่นะครับ ยางพารานี่ก็มาอยู่ตามเขาเลยนะครับ ครับ นี่เป็นตามี่นี่เป็นรูปห้องลองพูดถึงพูดเลยนี่
นี่ผมเคยมาหาอยู่
เอามองนี้เลยเป็นยัง คล้ายๆทำโศกสร้างเว้ย คือว่าเพื่อนว่า ใช่ปะ เอาละครับมาครับ
ไม่ได้ขึ้นจอดเครื่องขึ้นมา ภาพกัน
โอ้ตามโขดหินตามอะไรอ๋อบรรยากาศ เป็นปลาปู ครับตามร่องหินนี่เขียวแน่นอนนะครับปลาจะเป็นสีฟ้านะครับส่วนมากนะครับ ไป
บรรยากาศคล้ายๆตอนเข้าไป
เป็นวัดนะครับสำนักสงฆ์ถ้ำน้ำเย็นนะครับ
นี่ผมเคยขึ้นไปอยู่ไปเอาผักหวาน
เงินมา อ่ะไปเพื่อน ลองน้ำแถวนี้เล่นมากินพูดนี่มา เอ้ยเอามาดูลูกช้อนภูเขาครับมากับทีมงานครับนี่จันฟอร์ดครับวลินครับจันท็อปครับ นี่นะครับ ผู้ใดแน่นั่น ซื้อน้องยังนั่น
ไม่เหมือน
สมาร์ทโอ้โหอันนี้ขี้ตมนะครับ <laughs> ขี้ตม
ว่าเหลียวตอนนั่งอยู่
มีโจนะครับโจ โอ้สถานที่สงบนะครับสถานที่สงบสงบนะครับเรามาเสียงดังกันไม่ได้